สวัสดีค่ะเด็กๆ มาฝึกการไล่น้ำหนักสีในคลิปที่สองนี้นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอที่สองนี้จะแตกต่างจากคลิปแรกนะคะ ซึ่งคลิปแรกนี้ที่เด็กๆได้ดูไปก็จะเป็นการไล่น้ำหนักสีโดยการใช้พู่กันแบนทำสีให้เรียบนะคะ ต่อจากนี้นะคะเราจะมาดูการระบายสีแบบที่สองกันนะคะ โดยการใช้พู่กันกลมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสีไว้ที่จานสีก่อนนะคะ สีที่เราจะนำมาใช้ก็ขอให้เป็นสีที่อยู่ในกลุ่มโทนเดียวกันนะคะ เตรียมมาสักสามสีก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะนำมาระบายนะคะ ให้เอาน้ำเข้าไปผสมเพียงแค่เล็กน้อยก่อน เพื่อว่าไม่ให้สีมันข้นเกินไปนะคะ วิธีการทำนะคะ ใช้พู่กันจุ่มสีแล้วก็แต้มไปที่กระดาษเลยนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่สีที่เข้มที่สุดก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็เอาสีกลางลงไปนะคะ ซึ่งสีกลางที่ว่านี้ก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคะ แต่สังเกตตรงช่วงรอยต่อนะคะ ระหว่างสีเหลืองแล้วก็สีแดงตรงนั้นนะคะ เมื่อสีถูกผสมกันแล้วก็จะกลายเป็นสีส้มนะคะ การระบายลักษณะแบบนี้นะคะ จะทำให้เราได้เห็น texture ของสีแล้วก็พู่กัน ทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างจากการไล่น้ำหนักสีแบบเรียบนะคะ ตรงบริเวณที่เด็กๆจะระบายสีเหลืองนะคะ ให้เด็กๆเอาพู่กันไปล้างก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเลอะสีแดงที่ติดอยู่ตรงปลายพู่กันนะคะ สังเกตตรงสีแดงและสีส้มนะคะ สียังไม่แห้งสนิท ดังนั้นถ้าเราต้องการให้งานชิ้นนี้นะคะ สีเนี่ยเรียบขึ้น เราสามารถเอาสีอ่อนนะคะ ค่อยๆทับเข้าไปในสีเข้มนะคะ แล้วก็น้ำหนักสีเนี่ยมันก็จะมีความเรียบ แล้วก็มีความกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าสีแห้งแล้วนะคะ เราจะไล่น้ำหนักสีตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้สีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีสุดท้ายเลยในการทำงานชิ้นนี้นะคะ เวลาเราสะกิดสีลงไปนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าสีขาวเวลาถูกผสมสีเหลืองแล้วนะคะ จะออกเป็นสีครีม ซึ่งน้ำหนักเนี่ยมันจะถูกไล่น้ำหนักเองเลย ตรงช่วงรอยต่อของสีนะคะ ถ้าสียังไม่มีความกลมกลืนพอให้เด็กๆเอาสีอ่อนนะคะ ค่อยๆสะกิดทับเข้าไปในสีเข้มนะคะ เพื่อสีเนี่ยจะได้มีความกลมกลืนกันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ